รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เสื้อผ้าสวยรับทุกสถานการณ์ โดยบริษัทบูติกนิวซิตี้จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับพบกันอีกครั้งครับ คุณผู้ชมครับกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
และดิฉันพรชนกไตรรัตนประดิษฐ์ค่ะ
ในรายการ I Like ครับ
ไอ
รายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเนาะอืม
แหม ใช่คิดคิดถึงใช่ไหมคะดร
อ๋อใช่แล้วแน่นอนคุณผู้ชม
ตอนนี้รายการของเรานะคะ ก็จะมีการวนเวียนเปลี่ยนกันมานะคะ กับน้องๆคนรุ่นใหม่
อืม อ๋อใช่แล้วนะหนุ่มๆหน้าตาดีๆหล่อๆหลายคนเข้ามาเลยนะครับเอาละครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เรามีเรื่องของคนรุ่นใหม่คนที่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
สร้างธุรกิจขึ้นมา
ค่ะ
จากสิ่งที่เรียกว่าความรักในการเลี้ยงสัตว์นะครับก็คือเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานเลี้ยงเต่าเป็นเต่ายักษ์ที่บอกว่าอันดับหนึ่งของโลก
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
อืม
วันนี้นะคะน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนห้ามพลาดทีเดียวค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปชมนั้นเราไปดูกันก่อนค่ะว่าตัวอย่างรายการวันนี้เรามีอะไรมาให้ชมกันบ้างไปเลยค่ะ
ได้เลยครับ
รายการ I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจ เป็นคนทันสมัยไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน ในตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับฟาร์มเต่ายักษ์ระดับ World Class วิธีการเพาะพันธุ์ดีกรีคุณภาพกับ Reptilehiso ล้วงลึกประเด็นร้อนเต่ายักษ์ exotic ผิดกฎหมายจริงหรือ เข้าใจให้ชัดกันไปเลย พร้อมตามติดมหกรรมการท่องเที่ยวแห่งปี ทริปนี้ไทยขอเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งระดับเอเชีย ไปพบเรื่องอินเทรนด์ทั้งหมดกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มเต่ายักษ์ Reptilehiso แห่งนี้นะครับคือคุณพิริยะสุขพัฒน์ครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
ครับเป็นยังไงบ้างครับเต่าที่นี่เห็นบอกมีหลายพันธุ์อยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็ที่เนี่ยจะเป็นที่เพาะพันธุ์ส่วนใหญ่จะเป็นเต่าบกที่ฟาร์มเองจะเลี้ยงเยอะเป็นพิเศษก็คือเต่าซูคาต้า
สุภา
ครับ
ซูคาต้ามันจะเป็นเต่ายักษ์ใหญ่อันดับสามของโลกอ่าฮะ
ต้า
และอีกพันหนึ่ง
จะเป็นอัลดาบ้าอัลดาบ้าจะใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าก็
ค่ะ
ครับ
ยังเพาะพันธุ์ในเมืองไทยยังไม่ได้
ค่ะ
ครับขนาดใหญ่สุดในโลกนี่บอกใหญ่ตัวโตประมาณเต็มที่เท่าไหร่
โอ้โหตัวโตแบบคนเข้าไปอยู่ในกระดองเขาได้เลยครับ
อะ
อัลดาบ้า
คนสามารถอยู่ในกระดองเต่าได้เลย
อ๋อ ใหญ่มากเลยนะคะตอน
ใช่ใหญ่มากครับใหญ่เป็นเมตร
คนที่ว่านี่ก็คือคนตัว
ตอนที่มัน
ใหญ่ใช่
โตๆอย่างเรานะ
พวกเรา
อย่างพวกเราเนี่ยแหละครับ
อุ๊ยไปดูกันดีกว่าอยากดูแล้ว
โอ้ ได้ไปดูกันเลยครับ
ได้เลย ได้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังได้ไหมครับ
ครับ
นี่ก็มาถึงตรงแล้วอันนี้คือพันธุ์
ได้ครับก็คือตรงนี้ก็คือมาตรงนี้คือสุคาต้า
สุขาตา
พวกที่เป็นพ่อแม่พันธุ์
โซคาต้า
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ตอนนี้เป็นอันดับเท่าไหร่อันดับ
อ๋อ
อันนี้คืออันดับสาม
สาม
อันดับสามของโลก
ของโลกแต่พวกนี้คือเป็นตัวที่เป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ ครับ
ค่ะราคาดีกว่าค่ะราคา
ราคาถ้าอย่างตัวใหญ่
ถ้าตัวใหญ่แล้วเท่าไหร่
อืม
ตัวใหญ่ๆอาจจะไม่ได้ซื้อขายกันเพราะว่าเราเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่าง
เอาไว้เป็น
ครับ
เงี้ยครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างตัวเล็กๆอย่างไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยก็จะสตาร์ทที่ประมาณ
ครับ
สามพันห้าร้อย บาทแล้วก็ราคาทุกนิ้วที่โตขึ้น
ค่ะ
มันก็จะแพงไปเฉลี่ยนิ้วละพันราคากลางที่เขาซื้อขายกัน
อืมมาพูดถึงการเริ่มต้นของธุรกิจนี้กันหน่อยค่ะยากไหมคะ
อ่าฮะ ยากไหมจริงๆไม่ได้ไม่ได้จะเริ่มเป็นธุรกิจแล้วครับจริงๆก็เลี้ยงเพราะชอบมาก่อนก็คือชอบพวกเนี้ยชอบสัตว์ทุกสิ่งอย่างอย่าง
อ่า ค่ะ
ครับครับ
ที่บอกครับแล้วก็มาดูว่าอะไรที่เหมาะสมกับเราก็มาดูเอ๊ะอย่างเป็นเต่าเต่าเราก็เริ่มศึกษาว่าแล้วเต่าชนิดไหนล่ะที่มันดูแล้วมันน่าสนใจอะไรเงี้ยก็ลอง
อ่า
search ไป search มาก็มาดูเป็นสุคาต้าเพราะสุคาต้ามันเป็นเต่าที่แบบอึดแข็งแรงเลี้ยงง่ายตายยากใหญ่แล้วก็แบบว่ากินผักกินอะไรเงี้ยครับการดูแลมันก็เลยง่ายก็เลยลองลองศึกษาคราวนี้ไปจริงจังเลยลองเพาะพันธุ์ลองอะไรดูก็แบบว่าก็เลยกลายมาเป็นธุรกิจอันนี้
อืม ครับ ครับ
คุณวิวคะเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้อยากเลี้ยงแล้วค่ะจะเลี้ยงยังไงเริ่มต้นยังไงต้องไปดูกันเลยไหมคะอยากเห็น
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวเล็กที่ทางฟาร์มเพาะพันธุ์ได้แล้วกันเดี๋ยวไปดูตรงนู้นด้านนู้นครับผมเชิญครับ
ไปเลยค่ะ นี่
นี่นะเองดูที่เห็นไหมเนี่ยน่า
นี่
ใช่ครับ
รักจังเลยอ่ะ
ใช่เลยนี่เราจับกัน
อันนี้นี่สักประมาณอาจจะอายุสักเท่าไหร่
อ๋อสักประมาณสามเดือนนะครับสามสี่เดือ้น
โอ สามเดือนยังตัวได้แค่นี้เองนะเนี่ยต้องเลี้ยงกันอีก
สามเดือน
แต่ก็โต
เลี้ยงกันอีกสิบปีเป็นอย่างน้อย
อีกสิบป
<laughs> โตค่อนข้างไวครับอย่างปีหนึ่งอย่างพวก
ี
ครับ
นี้ครับจากไซส์เนี้ยปีหนึ่งจะเฉลี่ยได้ประมาณห้าถึงเจ็ดนิ้วประมาณคืบหนึ่งครับ
อ๋อครับ
ปีหนึ่งเหรอคะ
ใช่แต่อย่างบางคนเลี้ยงใช่อย่างบางคนเลี้ยงเป็นอย่างคุณ
อุ๊ยก็เยอะเหมือนกันนะคะ ห้าเจ็ด
อืม
จาจาพนมมาคุณจาพนมก็เคยเคยซื้อไปเลี้ยง
อ๋อ
ปีหนึ่งได้สิบนิ้วคุณจาก็ให้กินทั้งวัน
นี่เขากินอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นพวกใบหม่อนนะครับผม Y Active
แล้วเวลาเลี้ยงต้องต้องเลี้ยงหลายๆตัวพร้อมๆกันไหมครับหรือเลี้ยงตัวละตัวสอง
โอ้โห
จริงๆเลี้ยงตัวเดียวก็ได้แต่ถ้าเราเลี้ยงหลายตัวอย่างเงี้ยครับมันก็จะกระตุ้นการกินของกันและกัน
ตัว โอ้ยเห็นไหมครับเต่าเนี่ย
ครับ
เป็นอันดับหนึ่งอันดับสามของโลกแสดงว่ามันก็หายากเหมือนกันนะ
ครับผม ถ้าอย่างพวกอันเนี้ยก็คือไม่ยากเท่าไหร่มันเพราะมันสามารถเพาะพันธุ์ได้อย่างเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เอาเข้ามาปุ๊บก็เพาะพันธุ์เลี้ยงดูเพาะพันธุ์ขยายเพิ่มจำนวนในธรรมชาติขึ้นมาได้อีกเยอะเลย
อืม ครับ ทำไมถึงไม่เพาะเต่าไทยบ้างเห็นบอกว่ากำลังขาดแคลนเหมือนกัน
เต่าไทยถ้าในเมืองไทยเองอย่างเงี้ยเต่าไทยแทบจะทุกสายพันธุ์ทุกชนิด
ครับ
ค่ะ
ติดกฎหมายผิดกฎหมายหมดห้ามเพาะห้ามมีในครอบครองห้ามเลี้ยงดูอะไรเงี้ยอาจจะต้องขออนุญาตกันวุ่นวายถ้าจะเพาะพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างพวกเต่าไทยเองหรืออะไรเงี้ยก็ควรผมว่าเพราะในธรรมชาติเนี้ยมันก็เริ่มลดน้อยลง
ครับ ครับ ใช่
มีแต่จับกินกันอย่างเดียวไม่ไม่ส่งเสริมให้เพาะพันธุ์ไม่ส่งเสริมให้อะไรอย่างเงี้ย
หายากแล้วเนาะ <laughs>
ครับ
อีกหน่อยผมว่ายังไงก็หมดครับ
คุณวิวครับในฐานะที่คุณวิวเป็นเจ้าของ
ครับผม
Reptilehiso เนี่ยซึ่งเพาะพันธุ์เต่าหายากเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับผม
อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับว่า ถ้าจะเลี้ยงสัตว์หรือว่า
อืม
เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นเพื่อนเนี่ยควรทำยังไง
ครับ อย่างแรกเลยก็ควรจะศึกษาวิธีเลี้ยงดูเงี้ยให้ถูกต้องก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตเองก็มีข้อมูลพวกนี้เยอะมากเลยครับ อย่างผมเองก็เขียนข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงเต่า การเลี้ยงดูอะไรพวกเนี้ย
นี่พูดถึงในเรื่องของการศึกษาในเว็บเพจที่คุณวิวทำไว้อยากจะบอกคุณผู้ชมหน่อยเผื่อใครที่สนใจจะเข้าไปอ่าน
อ่าฮะ ครับผม ครับ ครับ ก็มีในเว็บนะครับ ก็คือ เอช ที ที พี ดับเบิลยู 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 ดอท reptilehiso ดอท คอม นะครับผม ในนั้นก็จะมีทั้งวิดีโอ มี YouTube มีลิงก์ไปบล็อก มีลิงก์ไปในรูปหรืออะไร หรือในแฟนเพจเองใน Facebook เองก็มี
ครับ
ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็สามารถ add ในแฟนเพจ สามารถสอบถามผมเข้ามาได้ตลอดผม
ก็อย่างที่คุณวิวบอกแล้วนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ศึกษาหาความรู้กันให้ดีไม่ใช่บอกว่าใจฉันรัก แต่รักในที่นี้ของคุณถูกต้องหรือไม่ค่ะต้องศึกษากันให้เลย
อืม ใช่แต่ถ้าจะเลี้ยงเต่าต้อง reptilehiso ดอท คอม นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิวพิริยะสุขพัฒน์นะครับ
ใช่เลย
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะสำหรับช่วงหน้า I Like Thailand ค่ะ กับคุณจอยอวัสดาจะมาอัปเดตนะคะ เรื่องราวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้า I Like Thailand จอยอวัสดาขอดึงเรตติ้งการช้อปปิ้งกันอีกครั้งกับ Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ ดึงหนุ่มฮอตสาวสวยไปช้อปปิ้งระดับเอเชียกันให้มันสุดๆ พร้อมเอาใจขากอล์ฟกับเทศกาลหัวหินชะอำ Golf Festival สองพันสิบสี่ โชว์วงสวิงไปกับการท่องเที่ยวประเทศไทยกันเลย จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ทางเลือกฉลาดฉลาดที่ทำให้ชีวิตมีแต่ได้
ใหม่ เอส ซี บี Extra Platinum บัตรเดียวที่ให้คุณว้าวได้ทั้ง week กับคะแนนสะสมคูณ สอง ทุกวัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันไหน ๆ ก็ว้าว ยิ่งใช้ยิ่งแลกของรางวัลได้ Extra เร็วขึ้น สอง เท่า
เอส ซี บี Extra Platinum รูดปื๊ดคูณ สอง ทุกวันเมื่อใช้จ่ายตรงวันตรงหมวด
ว้าว
รายการ I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน พบการสัมภาษณ์สุด Exclusive บุคคลชั้นนำของเมืองไทย พร้อม inspire ไปกับเมนูพิเศษ การันตีความอร่อยจากสุดยอดร้านอาหารเด็ดจนต้องกดไลค์แซ่บเวอร์พร้อมกันกับข่าวฮอตจากสังคมเซเลบริตี้ของเมืองไทย ตบท้ายกับสุดยอดทริปการท่องเที่ยวเมืองไทยแบบอินเทรนด์และตามติดยุคดิจิทัลแบบเรียลไทม์กับจอยอวัสดาและทีมพิธีกรสุดชิคในรายการ I Like ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
เอส ซี บี First คุณเห็นอะไรในเมียนมา เห็นสิ่งก่อสร้างหรือสายการผลิต เห็นความหนาแน่นหรือกำลังซื้อ เห็นเครื่องแต่งกายหรือธุรกิจเสื้อผ้า เอส ซี บี First เปิดโลกเมียนมาให้คุณเห็นโอกาสก่อนใคร เอส ซี บี First Privilege Banking เอกสิทธิ์คู่คิดทางการเงิน
สนับสนุนโดย จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะ กับจอยอวัสดาในช่วง I Like Thailand ค่ะ วันนี้แน่นอนค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปอัปเดตเทรนด์การท่องเที่ยวกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นกูรูทางด้านของการท่องเที่ยวโดยตรงเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือพี่เอิร์ธสายสว่างนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอิร์ธนี่นะคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลย นายกสมาคมประชาสัมพันธ์โรงแรมเก่าค่ะ เป็นอดีตนายกถึงกี่สมัยนะคะพี่เอิร์ธ
สี่สมัยค่ะ
สี่สมัยอุ๊ยเป็นได้ยังไงคะอย่างนี้
ก็เป็นปกติก็เป็นสองปีแล้วก็ลงสองปี แล้วน้องเขาก็เลือกมาอีกสองปี แล้วก็ลงอีกสองปี
พูดถึงแล้วพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นกูรูท่องเที่ยวตัวจริงเสียงจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราจะปรึกษาด้านการท่องเที่ยวก็ต้องปรึกษาคนนี้ละค่ะ ตัวจริงเสียงจริง เพราะว่าพี่เอิร์ธนี่รู้เรื่องของระบบโรงแรมในประเทศไทยดีมาก โรงแรมในเมืองไทยนี่มีหลายเกรดหลายระดับใช่ไหมพี่
โอ้โห เยอะ เยอะมากเลยค่ะ มีตั้งแต่เกสต์เฮาส์ขึ้นไปจนถึงห้าดาว up ก็มีนะคะ
ห้าดาว up เพราะฉะนั้นต้องถามพี่เอิร์ธช่วงฤดูกาลนี้ก็ใกล้จะถึง
ค่ะ
high season ปลายปีแล้วอัตราการเข้าพักนี่เป็นยังไงบ้างพี่เอิร์ธปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ อ่า ชะ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วแต่แพ็กเกจ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีนักประชาสัมพันธ์หน้าใหม่ๆขึ้นมานะคะ
ค่ะ
และการทำประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ออนไลน์มากขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะท่องเที่ยวในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องไปอัปเดตกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะว่าเรื่องของข่าวสารการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ใช่
การท่องเที่ยวประเทศไทยขอเอาใจนักกอล์ฟกับเทศกาลหัวหินชะอำ Golf Festival สองพันสิบสี่ กันอีกครั้ง ที่งานนี้จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสาม แล้วครับ ด้วยงานนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยขอร่วมกับสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ชมรมผู้บริหารสนามกอล์ฟจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และสนามกอล์ฟกว่า สิบ สนาม จัดเทศกาลหัวหินชะอำ Golf Festival สองพันสิบสี่ รับรองได้ว่างานนี้ต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ชื่นชอบในการเล่นกีฬากอล์ฟให้มาท่องเที่ยวกันในฤดู green season กันอย่างแน่นอนและหากคุณผู้ชมที่เป็นนักกอล์ฟมือโปรหรือจะมือสมัครเล่นก็ตามนะครับ งานนี้ถือได้ว่าไปโชว์วงสวิงกันสุดๆเลยครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตรผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับจับมือกันจัดงานเทศกาลกอล์ฟหัวหินชะอำปีนี้เป็นปีที่ สิบสาม แล้วนะครับถือว่าเป็นการตีกอล์ฟที่บอกว่าสุดแสนคลาสสิกเพราะว่าถือว่าเป็นในช่วงของฤดูกาลที่ทุกคนเฝ้ารอที่จะมาตีกอล์ฟที่หัวหินชะอำพบกันแน่นอนครับในราคาสุดพิเศษนะครับจาก สิบ สนามชั้นนำแล้วก็ต้องบอกว่าประหยัดสุดแสนคุ้มสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวมาที่ ชะอำหัวหินนะครับ
และในปีนี้ครับคุณผู้ชม การท่องเที่ยวประเทศไทย พร้อมพันธมิตรในการจัดงาน เตรียมเซอร์ไพรส์กับโปรโมชั่น พร้อมกิจกรรมดีๆ เอาไว้เอาใจกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นตีกอล์ฟราคาประหยัดและอีกมากมาย โดยกำหนดการจัดแข่งกอล์ฟจะเริ่มขึ้นทุกวันอาทิตย์ โดยกำหนดการอาทิตย์แรกคือวันที่ สาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ จนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยกันไปเลยครับมาย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมกับงาน Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ ที่งานนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยได้ร่วมกับ Visa International จัดโครงการเอาใจนักท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่ ที่เรียกได้ว่าจะทำให้เมืองไทยกลายเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งและการท่องเที่ยวระดับเอเชีย พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้คึกคักเลยทีเดียวครับ และกลุ่มเป้าหมายหลักของงานนี้ก็คงไม่พลาดที่จะเป็นนักท่องเที่ยวขาช็อปชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาซื้อสินค้าในช่วงนอกฤดูกาลท่องเที่ยวของไทย ซึ่งงานนี้จะก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
สำหรับโครงการ Amazing Thailand Grand Sale หรือมหกรรมลดสินค้าประจำปีเนี่ยค่ะเป็นการรวบรวมเอาสินค้า ร้านค้าสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ ร้านค้าทั่วไปนะคะ โรงแรม สปากอล์ฟภัตตาคารร้านอาหาร ทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวเนื่องกับภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมาลดราคาเรียกว่ากระหน่ำนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าสามารถจะดึงดูดความสนใจได้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
คุณผู้ชมครับ และครั้งนี้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้เข้าร่วมโครงการมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายใน เจ็ด เมืองท่องเที่ยวหลักของไทย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต หาดใหญ่ พัทยา หัวหิน และเกาะสมุยนั่นเองครับ เรียกได้ว่างานนี้จัดยาว จัดใหญ่ เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
อัปเดตเทรนด์การท่องเที่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศไทยประจำสัปดาห์ไปแล้วต้องคุยต่อกับพี่เอิร์ธสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้โรงแรมในเมืองไทยเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ ไม่ได้มีแค่ chain จากต่างประเทศแล้วเท่านั้น มี chain เมืองไทยเองก็มีเยอะ
Chain เมืองไทยนี่มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้โอ้โห expand กันไปเยอะไปทั่วโลก เพราะว่าคนไทยนี่เป็น hospitality mind อยู่แล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เราได้ศึกษาเรียนรู้มาด้านพื้นฐานจิตใจเราก็เป็นพวกที่มี hospitality อยู่แล้วในด้านการ service นะคะค่ะ
อื ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะที่ว่าทำไมโรงแรมเมืองไทยถึงได้ดังกระหึ่มโลกขณะนี้นักท่องเที่ยวมานี่ก็ถือว่าอยากจะมาพักที่โรงแรมของเมืองไทยและนอกจากนั้นเวลาที่เราเองเดินทางไปต่างประเทศบางทีเราก็ยังอยากอยู่โรงแรมของไทยในต่างประเทศด้วยคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือช่วง
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
I Like Thailand กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะพักสักครู่หนึ่งนะคะกลับมาดูกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ไอไลท์
ช่วงหน้าเยาวชนห้ามพลาดกับความสำเร็จของ Young Designer สานฝันดีไซเนอร์รุ่นเยาว์เพราะความคิดไม่มีกรอบ สนุกให้สุดไปกับไอเดียศิลปะประยุกต์เป็น streetwear พร้อมตามติดไอเดียเก๋ๆกีฬาสุดอินเทรนด์ในตอนนี้กับช่วงมาอินเทรนด์เป็นสุพีพงษ์พาณิชย์ขอโชว์ลีลามันๆกับกีฬามวยสุดฮิตก่อนจะอัปเดตเรื่องอินเทรนด์จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
รายการ I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน พบการสัมภาษณ์สุด Exclusive บุคคลชั้นนำของเมืองไทย พร้อม inspire ไปกับเมนูพิเศษ การันตีความอร่อยจากสุดยอดร้านอาหารเด็ดจนต้องกดไลค์แซ่บเวอร์พร้อมกันกับข่าวฮอตจากสังคมเซเลบริตี้ของเมืองไทย ตบท้ายกับสุดยอดทริปการท่องเที่ยวเมืองไทยแบบอินเทรนด์และตามติดยุคดิจิทัลแบบเรียลไทม์กับจอยอวัสดาและทีมพิธีกรสุดชิคในรายการ I Like ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
Money Delivery เสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ผ่านหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ กับเวลาการออกอากาศใหม่ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่ทุกมุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนในทุกที่ที่มีธุรกิจ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Social News ครับ สรุปเรื่องสังคมเด่นๆในรอบสัปดาห์ที่ต้องกดไลค์กันครับ
ไลค์ค่ะ
อืม วันนี้นะ เรื่องราวกับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีเยอะเลยนะ เวลาเรามองคนรุ่นใหม่เนี่ย โอ้โห มันสดใส มันเป็นวัยรุ่น มันมีความคิดสร้างสรรค์มากมายทีเดียว
แน่ละค่ะ ใช่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนรุ่นใหม่เขาก็สรรสร้างผลิตอะไรดีๆ มาให้กับสังคมไทยมากมายเลย
ใช่
รวมถึงวันนี้ที่เรามาเยี่ยมเยียนที่นี่นะคะ Reptilehiso นั่นเองก็เป็นคนรุ่นใหม่อีกหนึ่งคนนะคะ
ใช่
รวมถึงวันนี้ค่ะ ดรมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่
ใช่มีงานสำคัญงานหนึ่งเลยครับ ในวันนี้นะครับ เราก็มีเทปบันทึกภาพนะ ของโครงการสหกรุ๊ปนะ Bangkok Young Designer Award สองพันสิบสี่ ครับซึ่งเป็นงานรวมความคิดสร้างสรรค์ของคนหนุ่มคนสาวคนรุ่นใหม่
อ๋อ ค่ะเรียกได้ว่านะคะก็เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่มากมายเลยที่มีความใฝ่ฝันในด้านต่างๆนะคะ รวมถึงเขาก็มีการนะคะตัดสินผลรางวัลกันแล้วด้วยสำหรับงานนี้ เราไปดูบรรยากาศในงานวันนี้กันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ประกาศผลกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานสหกรุ๊ป Bangkok Young Designer Award สองพันสิบสี่ โครงการประกวดที่เฟ้นหาเยาวชนคนรุ่นใหม่สานฝันการเป็นดีไซเนอร์กันอย่างต่อเนื่องและปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสาม แล้วครับคุณผู้ชมโดยทางเครือสหพัฒน์ผู้เปิดเส้นทางสร้างฝันให้กับคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักการเป็นดีไซเนอร์มืออาชีพลงทุนเปิดแคทวอล์กแฟชั่นขึ้นประชันฝีมือประลองไอเดียซึ่งปีนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นโจทย์ที่หินเลยทีเดียวกับโจทย์ที่มีชื่อว่า Street of Art ปล่อยแนวคิดอิสระสนุกกับการดึงไอเดียผลงานศิลปะมาประยุกต์เป็น streetwear จุดประกายวัฒนธรรมแฟชั่นสุดชิคให้เกิดเป็นเทรนด์จริงบนท้องถนนเพื่อเฟ้นหาสุดยอดฝีมือ young designer ตัวจริงกันไปเลยครับ
สำหรับสหกรุ๊ป Bangkok Young Designer Award เราจัดมาทั้งหมด สิบสาม ครั้งแล้วนะคะ ทุกปีเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยคือการที่จะให้โอกาสน้องๆรุ่นใหม่ น้องๆดีไซเนอร์เนี่ยได้มีเวทีแสดงผลงาน โจทย์ที่สำคัญของเราอันนึงคือเรื่องของเป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่ได้จริงนะคะ เป็น ready to wear แล้วสำหรับน้องที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ก็ผลงานน่าตื่นเต้นน่าประทับใจหลายๆท่านก็คงจะเห็นแล้ว แฟชั่นไม่ใช่แค่สีสันนะคะ เป็นเรื่องของรายละเอียด เป็นเรื่องของการสวมใส่ เป็นเรื่องของ pattern ก็ยินดีด้วยค่ะ
และก็เป็นที่ทราบผลอย่างแน่นอนแล้วว่าจากผลงานกว่าร้อยทีมภายใต้โจทย์ Street of Art นั้นทีมที่สร้างสรรค์ผลงานได้ประทับใจกรรมการมากที่สุดก็ต้องขอยกให้กับทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับผลงาน Eternal Sunshine ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทในเครือสหพัฒน์ด้วยนะครับที่สร้างสรรค์เส้นทางการประกวดดีๆแบบนี้ด้วยที่จะขัดเกลาวัยรุ่นไทยให้กล้าคิดกล้าแสดงออกและเติบโตไปยังเส้นทางสู่ความฝันของตนเองครับอย่ารอช้าเลยครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวสังคมโดนๆจากราโรสโพเซแบรนด์ผู้นำในด้านเวชสำอางและผู้คิดค้นสุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อแก้ปัญหาสิวที่แพทย์ผิวหนังทั่วโลกไว้วางใจวันนี้ครับขอแนะนำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดผ่านงาน La Roche-Posay The One Wonder แค่ชื่อก็สุดยอดกันแล้วนะครับแต่สรรพคุณนี้สุดยอดกว่าอีกครับนั่นก็เพราะว่า La Roche-Posay Effaclar Duo Plus เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวที่แก้ทุกปัญหาสิวเลยทีเดียว
ค่ะวันนี้เป็นงานเปิดตัวนวัตกรรมใหม่นะคะของ La Roche-Posay นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสิวนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเอฟาคานะคะก็คือดูแลในเรื่องของปัญหาสิวสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวมันนะคะแล้วก็ทั้งสิวอักเสบสิวอุดตัน แล้ววันนี้นอกจากนี้เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์เอฟาคาดูโอพลัสเองเนี่ยมาพร้อมนวัตกรรมใหม่นะคะก็คือส่วนผสมของโคซิลาซึ่งเป็นเหมือนหนึ่งเดียวแก้ปัญหาผิวจากสิวนะคะหนึ่งเดียวสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ลดทั้งรอยดำแล้วก็รอยแดงนะคะแล้วก็เห็นผลภายในหนึ่งวันด้วยค่ะ
ถือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของ La Roche-Posay เลยก็ว่าได้นะครับแบรนด์ที่มีความเข้าใจในผู้ที่มีผิวบอบบางระคายเคืองง่ายและเป็นนวัตกรรมที่ก้าวล้ำไปอีกขั้นของ La Roche-Posay Effaclar Duo Plus ที่มีการตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในการดูแลผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนั่นเองแต่ไฮไลท์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับก็เล่นได้หนุ่มหล่ออย่างป๊บธนวัฒน์มาร่วมบอกเคล็ดลับเทคนิคการดูแลผิวหน้ากันอีกด้วยคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าการดูแลผิวหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญและถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของ La Roche-Posay ได้แล้ววันนี้ที่โรงพยาบาลชั้นนำร้านวัตสันและร้านขายยาทั่วไปได้เลยนะครับ
ครับแล้วนั่นก็เป็นเรื่องฮอตๆนะครับของ Social News ซึ่งเราพยายามเอาข่าวอัปเดตของ
ค่ะ
Social News ในทุกสัปดาห์เลยนะครับ มานำเสนอให้กับผู้ชมรายการของเราครับ
ใช่เลยค่ะ ดรคะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับช่วงของ Mart in Trend นั่นเองค่ะ วันนี้สาวๆ แล้วก็หนุ่มๆนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องของการออกกำลังกาย
อืม
สำคัญมากเลยตอนนี้ฮิตมากๆใช่ค่ะ
สำคัญจริงๆแล้วต้องฟิตต้อง firm กันนะฮะและโดยเฉพาะยิ่งนะฮะผู้หญิงเนี่ยต้องเรียนรู้การป้องกันตัวด้วยอืม
ยังไงคะ ถูกค่ะ วันนี้มีเรื่องของการชกมวยกิจกรรมนะคะ
ครับ
การออกกำลังกายแบบการชกมวยมาฝากกัน ตอนนี้นะคะสาวๆเขาก็ฮิตกันมาก แล้ววันนี้นะคะขอแอบกระซิบนิดนึง คุณเป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ค่ะจะมาโชว์ในเรื่องของการชกมวยฝากเราด้วยเออ
อืมครับแล้วจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปตามชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ไปเอ๊บเพียบครับไป one two สี่ทีไปเอ๊บหนึ่งสองสามสี่ขวาต่อไปโอ้
อ้าวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะโอ้ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วง Mart in Trend นะคะเราอยากจะคุยกับคนที่รู้จริงนะคะคุณเทรนเนอร์มานี่นะ
สวัสดีครับผมพี่เป็ดสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะคือเทรนเนอร์ของพี่เป็ดเองนะคะเพราะว่าที่เห็นบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ผอมลงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าคนยุคนี้คนสมัยนี้ตอนนี้เขานิยมที่จะเล่นมวยไทยกันแล้วนะคะชกมวยกีฬาชกมวยเป็นไงบ้างคะคนเข้ามาชกมวยเยอะไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ โอ้เยอะเลยครับส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะที่เข้ามาก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเคนปะมีคนถามฝากพี่เป็ดมาถามว่า
ครับผม
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องเรียนชกมวยเนี่ยกี่ครั้ง
ก็ อย่างน้อยเนี่ยควรเป็นสักประมาณสามครั้งนะครับในการต่อยมวยนะครับก็จะดีสำหรับเรื่องปอดแล้วก็หัวใจของเรา
อายุสำคัญไหมคะบางคนบอกว่าว้ายฉันอายุเยอะแล้วฉันไม่รู้ว่าจะชกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ในเรื่องอายุก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคือเราไม่ได้ต่อยจริงจังเหมือนเราต่อยบนเวทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีวิธีการในการสอนเนี่ยที่แตกต่างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอายุเนี่ยไม่สำคัญเลยเนาะอยู่ที่
อยู่ที่ใจ
<laughs> อยู่ที่ใจเลยล้วนๆนะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นเพียงตัวเลขนะครับ
ดิฉันเองก็อายุไม่เบานะคะ <laughs> อายุเยอะแล้วเหมือนกันแต่ว่าด้วยใจรักแล้วก็มีความรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าไม่จำเป็นคือใครชอบชกมวยก็ชกไปใครชอบทำอะไรก็ทำไปถูกไหมคะแต่ว่าเผอิญตอนนี้เนี่ยคนหันมานิยมกีฬาชกมวยฉะนั้นก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมีครูนะคะที่ช่วยให้เรา
<laughs> เอ่อประมาณหนึ่ง ใช่ครับแค่ ครับผมขอบคุณครับ
ได้มีการออกกำลังอย่างถูกวิธีเพราะว่าบางคนนี่ออกเองเนี่ยบางทีมันผิดนะอย่างตาก็แอบดูน้องๆบางคนเนี่ยบอกว่ายกเครื่องบางทียกผิดถ้ายกผิดเนี่ยบางคนอาจจะแบบว่าปวดได้เจ็บได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับเกิดอันตรายได้นะครับก็อาจจะถึงขั้นถึงเสียชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นการออกกำลังกายทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามควรจะมีเทรนเนอร์เพราะว่าเป็นจำจำเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องกลับไปชกมวยดีกว่ามะ
โอ้ดีครับดีดีดี
เนาะคุณผู้ชมคะยังขออนุญาตนะคะไปชกมวยกันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวมา
อ่ะมา
โอ้ย
อืม
อยากอีกแล้วอะตอนนี้นะคะเรื่องเรื่องของศิลปะการชกมวยเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย
อืม ครับ อ่า
สาวๆนี่กำลังฮิตมากเลยอะจะบอกให้อืม
อืมเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะเอาไว้หลังรายการเลิกแล้วเราค่อยไปชกมวยกันนะครับ
อ่ะแน่นอนค่ะ
ครับอย่างไรก็ตามนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ที่เอื้อเพื่อสถานที่กับเรานะครับก็คือ
ค่ะ
Reptilehiso แห่งนี้แล้วอยากฝากความระลึกถึงนะครับว่าเราจะเลี้ยงอะไรสัตว์อะไรต่างๆสัตว์โลกเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า
เลี้ยงด้วยความรักความเข้าใจ
ค่ะ
และเราจะอยู่ด้วยกันได้
อย่าลืมนะคะติดตามชมข่าวสารต่างๆในรายการของเราได้มาอัปเดตไปพร้อมๆกันค่ะดิฉันพรชนกไตรรัตนประดิษฐ์
และผมพุทธิพงษ์พงษ์สุวรรณ
ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
กับรายการ I Like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไอไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ